ร้านครัวอู่ข้าวอู่น้ำบ้านลาดนะครับ
กินสิ
เออนี่น่าสนใจแกงกระทือปลาดุกทะเล เออที่ว่าเขาบอกว่ามีที่นี่ที่เดียวเนี่ย แกงกระทือปลาดุกทะเล
ต้มต้มเล็กโครงอ่อนอะไร
แกงปลาไก่บ้าน
ต้มยำ
แกงคั่วหอยขมหลนปลาอินทรีใช่ไหม เออร้านนี้แหละที่ว่าไอ้นั่นนะเขา
เออ
เขาลงว่ามีร้านเดียว
ผัดหมูกะปิคืออะไร
ใน ร้านเดียวในเพชรบุรี
แกงปลากระทือก็ได้แล้วก็
เออ
หล่น
ก็มีร้านเดียวในเพชรบุรี
น้ำพริกกะปิกินน้ำพริกกะปิอะไรเนี่ย
หมูผัดกะปิสามชั้นทอดผัดน้ำเลียบยำมะเขือยาวต้มจิ๋วต้มจิ๋วโครงอ่อนหมูวันต้มจิ๋ว
ปูผัด มะเขือ
แกงกระทือปลาดุกทะเลอะครับ แกงกระทือปลาดุกทะเลแล้วก็ ต้มจิ๋ว ให้ป้าอ้วนเลือกนะอ้วน
ต้มจิ๋วอะไรคือกินต้มจิ๋วเลยต้มจิ๋วน้ำไก่นะ
ลอง โครงอ่อนหล่นมาหล่นไปฟรี
เออหล่นปลาสี
หล่นไปซี
นี่
ปลาทราย
อ่ะปลาสาย
ปลาทรายทอด
ปลาอ่อนมีไหม
ปลาไหลอ่อน
ไม่มี ปลาเนื้ออ่อนชอบ
ก็คือปลาทรายเนี่ยค่ะปลาเห็ดโคนตัวเดียวกันใช่ไหม
เออปลาสาย
นี่ วันนี้ลุงรินอยู่ที่ครัวอู่ข้าวอู่น้ำบ้านลาดเพชรบุรีนะครับมาลองดูเมนูเด็ดนะครับมาลองชิมเมนูเด็ดของร้านที่เขาบอกว่ามีที่เดียวนะครับในจังหวัดเพชรบุรีที่มีเมนูนี้นะครับคือแกงกระทือปลาดุกทะเลนะครับ ก็ดันด้นมานะที่บ้านลาดเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาดูว่าหน้าตาของแกงกระทือปลาดุกทะเลนี่จะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงนะครับ มากับป้าอ้วนวันนี้นะครับ อ้วน มาแล้วครับนี่แกงกระทือนะครับแกงกระทือปลาดุกทะเล ปลาดุกชิ้นใหญ่มากเลยเบ้งเลยนะครับ นี่หน้าตาของกระทือนะครับจะเป็นเนี้ย เขาหั่นมาเป็นเส้นๆนะ ว่าเป็นพืชในตระกูลข่า ครับคล้ายๆข่าลุงลินไม่เคยกินเราเล่าตามตรงเลยแต่ว่าเดี๋ยวลองมาชิมดูมีไข่ปลาด้วยนะ น่าจะมีไข่ปลาดุกด้วยนะ นะครับแล้วดูรสชาติกันว่าจะเป็นไงนะครับ น่ากินมากเลยเมนูนี้
น่ากินไหมน่ากินดูกินน้ำลายแล้ว
<laughs> โอเคครับ
โทรหาเพื่อนเลยนะ
<laughs> อันนี้ต้มจิ๋วนี่ก็หากินยากนะ
แล้ว
ต้มจิ๋วซี่โครงอ่อน
เดินบ้านเยอะแยะนะ อีกแล้ว
ป้าอ้วนโม้อีกแล้วครับป้าอ้วน <laughs> ต้มจิ๋วเนี่ย มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆต้มจิ๋วครับเดี๋ยวเดี๋ยวมาชิมกันว่าจะเป็นแบบสูตรที่เคยกินหรือเปล่านะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอ้วนทำให้กิน
เดี๋ยวขอชิมแกงกระทือก่อน ชิมน้ำกับกระทือก่อน เข้มข้นนะ
ทำท่าน่าสนใจ ทำท่าไปครับ
<laughs> มันเข้มข้นคล้ายๆพวกน้ำยาหรืออะไรนะสักอย่าง แปลกๆดีนะ เดี๋ยวลองมาชิมต้มจิ๋วดู ออกหวานนะครับออกหวานหวาน ถ้าเคยกินที่เคยกินมันออกเปรี้ยวเปรี้ยวกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ แต่นี่ออกค่อนข้างจะหวานหวาน เนี่ยแกงกระทือต้องกินกับข้าวนะครับน่าจะอร่อย
แน่แน่นอน เดี๋ยวปลาดัง
อืม
ต้องไล่คนดัง
อืม
ต้องกินไล่คน
อืม <coughs> ตะวันบอกต้องสั่งเมนูเลยต้องกินหลายคน แต่ปลาดุกนี่โหแบบเนื้อสุดยอดมากเลย
แต่ว่าออก
สดนะดูแล้วสดจริงนะครับ
ออกออกเค็มๆ
อันนี้เป็นหลนปลาอินทรีนะครับ เดี๋ยวลองชิมดู นะครับ สงสัยข้าวจานเดียวจะไม่พอแต่แล้วนะครับเนี่ยเมนูแต่ละเมนูนี่น่าจะเจริญอาหาร
นี่อะไรวะเนี่ย
อร่อยอร่อยอร่อย
แล้วมีอะไร
ไข่ไข่ปลาวะเนี่ยไข่ทั้งนั้นเลย เฮ้ยเนี่ย โอ้โหเนี่ย ไข่ปลาครับอันนี้คือปลาทราย ปลาทรายทอด ไม่ได้กินมานานแล้วนะ สมัยก่อนพ่อเป็นชาวประมงเนี่ยไปตกแถวชายฝั่งเลยโอ้โห ทอดกรอบๆอร่อยมากครับ ปลาทรายกรอบดีนะกินได้ทั้งตัวเลยนะ เมื่อกี้ซัดไปตัวแล้วนะครับนะมีตัวที่สอง กรอบมากครับแล้วทอดเก่งมากเลย มี <clears throat> แตงโมมีแตงโมเป็นอภินันทนาการด้วย
ไม่เคยกินเลย
ป้าอ้วน
ไม่เคยกินเลย
ชอบ ป้าอ้วนชอบของฟรีอ้วนชอบของฟรีไหม <laughs> ฮึ
ขนาดขัวยังขอมาเลย
อันนี้อันนี้ในเวอร์ชันนี้ไม่มีฟิลเตอร์นะครับ
เอออย่าลงนะ
<laughs> จริงๆแล้วเนี่ยลุงรินชอบเนี่ย เนี่ยกินแกงกระทือปลาดุกนี่ คำหนึ่งนะครับแล้วก็
น้ำเปล่า
มากิน <laughs> ไม่ใช่ แล้วก็มากินเนี่ยนะครับหนึ่ง
มันหวานเค็ม
หนึ่งหนึ่งช้อนเออมันมันเข้ากันนะครับ
ๆเออ
เข้ากันดี อันนี้คำหนึ่งนะ
อืม
จุ๊บเข้าไปนะครับโอ้แต่ว่าจานนี้เลอะมาก
ก็
กระทือนี่ก็จะออกติดออกขมนิดนึงแต่ว่าเป็นขมแบบเจริญอาหารนะครับนะใครที่ชอบ แกงที่มีรสขมนะแกงมะระ
กินหมดดำบ่อยไหมนะ
ไม่ได้กินเลอะเทอะนะครับแต่ว่ากินมุมมาม